กลับมาชมกันต่อนะครับผม ตี๋เล็กสายมันครับ คลิปนี้เราจะเปลี่ยนแผนเทกันเทกันใหม่นะครับเนื่องจากว่าถนนเนี่ยยังไม่อยู่ตัวเดี๋ยวจะมีการถมคลองตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อีกอีกอีก อีกอีก อีกอีก พอพอ ผมคลองก่อนเลย เริ่มที่เสียกุ้ง คันแรกครับ เราจะสลับกันวิ่งรอบนี้มีเสียกุ้งเสียแม็ก แล้วก็ เสียนุฮะ ทางไหน ออกไปทางลงก่อน อ๋อครับครับ แม่ไปรออยู่นู่นเลยก็ได้เดี๋ยวผมบอกรถไป ครับไปรออยู่นู่นเลย ออกเปลี่ยนแผนอีก นิดนึง นะครับ เจ้าของที่ขอสิบเที่ยวไปเททำถนนทางออก นะครับไปประมาณสองร้อยเมตร เดี๋ยวบอกเสียกุ้งก่อน สิบเที่ยวทางเข้าก่อนเลยกลัว กลัวมันออกไม่ได้เขาบอก ไปนู่นเลย เออแกไปรออยู่นู่นนะ จวด ตามเสียกุ้งไปจะรอดหรือเปล่า โอ้เรียบร้อย รอดไหม รอดไหม ไม่รอด ไม่รอด
ถ้าเบี่ยงไปทางนู้นได้อยู่
เดี๋ยวรอให้แม่โคมาดันเดี๋ยวให้เขาทำทางใหม่ เรียบร้อยเลยครับ
รถไถไปรอแล้ว
รถไถไปรอแต่รถดำติดลม
เพราะอันเทนี้รอก็ได้คันนี้น่ะ
เอายังไง ถอยไปดันตูดบ่ ดันได้นี่ความเลนไปครึ่งหนึ่ง ได้แล้วความเลนนี่ครึ่งหนึ่ง เนี่ยเบียดมาฝั่งนี้ เดี๋ยวถอยดันตูดดูกุ้ง ไป ไปเลย ไม่จมมันยังไม่ขึ้นเนิน ไปไป โอ้ไม่ไหวครับ ไม่ไหวไม่ไหว ว้าวว้าวนี่นี่เข้าเนี่ย นี่นี่มาตรงนี้นี่ <laughs> อีกอีก อีกอีก พอ ไปมาดันตูดก่อน เดี๋ยวรถแมคโครมาแล้ว ดันขึ้นแล้วก็ เขี่ยทางเล็กน้อยครับ รอดูสิ รอบนี้เราจะใช้การค่อมเลนไปฝั่งนี้เบียดเบียดคือจะชิดฝั่งนี้หน่อยนะครับ จะมาได้หรือเปล่า คนให้คำตอบก็คือเสียนุครับ ซึ่งก็มีดินอยู่ข้างในเดี๋ยวให้ อ่าป๋าเจาะนะครับเอาฮิตาชิหลบตรงนี้ก่อน มาแล้วครับเสียนุ รอดไม่รอด โอ้สบาย สบายครับ ไปเสียเปาลุยเลย ฮะ ไม่จมละอยู่แล้ว บอไปพูดละ ฮะ บอเหยียบเหยียบ เหยียบ เหยียบอีก สบายแล้วเสียเปาไป มา ลุยเลย อ่าโอเคครับผม ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ